ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แก้ว จะพาไปรู้จักคำว่า ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีชนะอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการชนะตัวเองใช่ไหมคะ ชนะใจตัวเอง ชนะโกรธโลภหลงรัก นี่แหละค่ะ คือการชนะใจตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระพุทธเจ้าไม่มีหอกไม่มีดาบ แต่ก็ชนะคนทั้งโลกและจักรวาลได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ อ่า ก็มีสมัยพระพุทธกาลใช่ไหมคะ ก็มีตายาย ตายายจนๆอยู่สองผัวเมียใช่ไหมคะ ก็มี ผ้าคลุมสวยๆอยู่ผืนหนึ่ง แต่ถ้าหากวันใดตาออกไปข้างนอกยายก็จะไม่ได้ออกไป เพราะมีผ้าคลุมอยู่เพียงผืนเดียว จะต้องเปลี่ยนกันไปค่ะ จะไปพร้อมกันสองคนไม่ได้ใช่ไหมคะ มิฉะนั้นแล้ววันหนึ่ง ตานี่ก็อยากไปฟังเทศน์ ในศาลาโรงธรรมที่พระพุทธองค์กำลังเทศนาอยู่ใช่ไหมคะ คนก็ไปเยอะ ตาก็บอกว่าเออ ครั้งหนึ่งอยากไปฟังธรรม กับพระพุทธองค์สักครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะชีวิตนี้ก็ไม่เคยได้ทำบุญทำทานอะไรเลย ขอไปฟังธรรมเพื่อจะได้เกิดอานิสงส์อะไรขึ้นมาบ้าง เพราะว่าชีวิตนี้ก็ยากจนเหลือเกินประมาณนั้นใช่ไหมคะ ตานี้ก็ได้ออกไปฟังธรรมกับเพื่อนนะคะ คนก็เยอะเต็มศาลาโรงธรรมใช่ไหมคะ ในขณะที่ พระพุทธองค์ทรงเทศนาไปอยู่นั้น ตานี่ก็เกิดกำลังศรัทธาอย่างแรงกล้า จะทำทานอะไรดีเนาะใช่ไหมคะ แต่ก็มี ผ้าอยู่ผืนเดียวที่ห่มมาใช่ไหมคะ ถ้าหากตาทำ ทำทานไปกับพุทธองค์ ยายเวลาจะออกไปเทศกาลหรือว่าทำบุญหรือจะไปเที่ยวที่ไหนยายก็ต้องอดเพราะไม่มีผ้าคลุมสวยๆ ไปงานใช่ไหมคะ ตาก็คิดอยู่นานจะทำทานแต่หรือไม่ทำทานจะถวายหรือไม่ถวาย ก็ต่อสู้กับจิตใจของตัวเองอยู่อย่างนั้นนะใช่ไหมคะ จนถึงเที่ยงคืนนี้พระพุทธองค์นี่ได้แสดงธรรมใช่ไหมก็ยิ่งเกิดกำลังศรัทธาเกิดขึ้นมาอย่างแรงกล้าใช่ไหมคะ จู่ๆตาก็บอกเออเราชนะแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าตานี่ชนะใจตัวเองแล้วแหละ คือสละได้แล้วค่ะว่าจะต้องทำทานกับพระพุทธองค์ คือได้ทานผ้าคลุมผืนนั้นให้แก่พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ก็เลยกลายเป็นที่มาของผ้าสี่เหลี่ยมที่เขาขึงตามศาลาโรงธรรมใช่ไหมคะเพื่อเป็นการระลึกถึงตาที่โหเสียสละทรัพย์แม้เป็นชิ้นสุดท้ายของชีวิต ท่านก็สามารถสละได้นะคะก็เป็นที่ไปที่มาของผ้าที่โยงไปกับศาลาตามศาลานั่นแหละค่ะ การที่ชนะใจของตัวเองไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้กว่าการที่ ชนะใจตัวเองนะคะ คลิปนี้เราแก้เอาไว้แค่นี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ